มาค่ะ มากินข้าวกัน <laughs> วันนี้อาหารจานเดียว กะเพราหมูสับเนาะค่ะเนาะ แล้วอันนี้ก็คือ อ่า ปลานิลทอดกระเทียม แต่เขาอ่าเอาแต่เนื้อเนาะ แต่จริงๆแล้วก็ปลานิลแช่แข็งนั่นแหละซื้อมาจากแมคโครเนาะเนื้อปลานิลก็เลยเอามาทำอ่า ปลากระเทียมค่ะทุกคนไม่รู้จะทำอะไรกินเนาะที่แรกก็จะว่าจะทำสุกี้ แต่สุกี้เราก็จะกินน้ำอ่า อะไรนะน้ำน้ำจิ้มสุกี้เนาะ ก็เลยไม่อยากกินน้ำจิ้มสุกี้ เพราะว่าไม่อยากโซเดียม กำลังจะ ปรับปรุง <laughs> มาค่ะ อันนี้ก็เหลือไว้หน่อยหนึ่งให้ลูกสาว แต่แยกกะเพราไว้ให้เขาแล้ว เขากินไม่เผ็ด แต่ไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่าแค่นั้นเขาก็พอ แล้วก็ยังมีกะเพราค่ะทุกคนมา อันนี้ก็คืออาหารมื้อแรก แต่ก็ตอนเช้าก็กินไข่แล้วก็ ขนมปังอะโวคาโดเนาะขนมปังแผ่นหนึ่งแล้วก็ อะโวคาโด บดแล้วก็ ไข่โปะ <laughs> ไข่ไข่คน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 แล้วก็ประมาณนั้นใส่เกลือไม่ต้องใส่อะไรเยอะ แล้วก็อะไรอะ กาแฟ กาแฟนี่กินวันหนึ่งเหยือกหนึ่ง อย่ามาถามว่ากินกี่แก้วนะคะ กินเหยือกนึง ก่อนก่อนจะไปออกกำลังกายก็กินบางทีก็ท้องอ่ากินเยอะก็ท้องก็แน่นก็ออกกำลังกายไม่ได้ ก็ต้องรอให้ย่อยก่อน ที่มีน้ำเนาะแต่กาแฟดำก็กินแป๊บเดียวเขาก็พาเราไปเข้าห้องน้ำแล้วค่ะทุกคน อร่อย คำแรกก็อร่อยค่ะทุกคน ว่าจะได้ไปเอารถวันนี้ ก็เมื่อเช้า โทรไปเนาะเพื่อนก็ เพื่อนที่มาจาก ยู เอส เนาะที่เขาจะย้ายมาอยู่นี่เขาก็ไปทำใบขับขี่เนาะเขาไปไปสอบใบขับขี่ แล้วเขาบอกว่าเก้าโมงเขาบอกว่าเก้าโมงกว่านี่แหละเขาไลน์มาบอกว่าเขาเสร็จแล้วจะไปเอารถเลยไหมยูซ่าก็โทรไปถามว่า อีกสองวันค่ะทุกคน <laughs> ต้องขอโทษด้วยว่าอีกสองวัน โอเคไม่เป็นไร น่าจะวันศุกร์ ถึงจะได้ หืม อร่อยนะคะทุกคน นึกไม่ออกก็ ใส่กระเทียมนี่แหละปลากระเทียม <laughs> ใส่เกลือใส่อะไรเข้าไป อร่อย น่าจะวันศุกร์ถึงจะได้ แล้วก็จะไปเล่นเทนนิสวันเสาร์ แต่ถ้า ดูท่าทางก็ถ้ายกเลิกสนามได้ก็ จะยกเลิกค่ะทุกคนเพราะว่า ไม่แน่ใจว่า เอ่อเราจะแต่แต่น่าจะได้แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ยกเลิกดีกว่า เพื่อความแน่ใจ แล้วจริงๆก็ อุปกรณ์เทนนิสก็อยู่หลังรถ เรื่องของเรื่อง จะต้องไปเอา เมื่อคิดไปคิดมา น่าจะยกเลิกดีกว่า อืม อร่อยด้วยค่ะเด้อ ง่ายๆอร่อย ข้าวหมดแล้วค่ะทุกคนไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ